ได้ยังตัวเอง
ยังยังยังค่ะ
อะไรนี้ก็ไฟกับจุดนะครับเด้อจุดแล้วเด้อ
อีกสาม อีกสามดอก
บ่ครบบ่
โอเค
ค่ะขอบคุณ
9 ดอกครับ ทุกคนต้องได้9 ดอกครับ สอง เอาคนใดยังมาได้ครับ
เกิน
สองมาเอาครับเอา
เอาเลยยายเพน
เอา เกินมาครับเกินมานับเบิ้งนะครับเด้อ ถ้าเกินก็นับเบิ้งเด้อเกิน9 ดอกเด้อ แล้วครบกันนะครับเนาะมาเอารูปแล้วครับเด้อ ผู้ใดมีไฟหรอนะ ถ้ามีไฟมีเทียนก็จุดเทียนนำแล้วครับเด้อ
แม่
ได้โอกาสเนาะ
อืม
ไหวบ่ได้เข้ามาจ้าเทีย ครึ่งปีแล้วมั้งแม่เพิ่น
ดอกได้แล้วบอก
เบิดอยู่หั่น มีแป๊บนึง มีเนี่ยใส่หน่อย จุดตะเกียง
จุดใส่ตะเกียงเลย
ใส่ ใส่ละตะเกียง โอ้มีหอดนักข่าวช่องวันตัวนี้มื้อนี้ <laughs> ถ้า แซวรูปเล่าเฮา
Number one
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
เหรอแต่เพนถ่ายเยอะมากวันนี้
ถ่ายเยอะมากค่ะ
วันนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
ทุกช็อตเลยค่ะ
ถ่ายเยอะมากค่ะเอาทุกช็อต
ไม่
ทุกช็อตเลยของเพนนะ
ตากล้องประจำถ้ำนาคามาเองเลยค่ะวันนี้
นักข่าวนักข่าววัดถ้ำพวง <laughs> ถ้าเพ่นไปน่ะ ได้รูปรถเลย ถ้าอะไร
ปีนี้ไม่ได้ไปกฐินวัดถ้ำพวงเลย
ถ้าช่วงโอ้สนุกมากปีนี้ ถ้าช่วงไหนเพนไม่ได้ไปก็คือไม่มีรูปเลยล่ะค่ะ บ่มีไผมีเวลาไป ถ่ายให้
ประธานมือ รับเงิน ไปเรียนมันมีถุงกระดาษด้วย
นี่ไง
เว้ยอย่างเงินกีบนี่แล้ว เอาไปแตกเอามาแตกมาท่านนี่นะ โอ้ย สองถุงสามถุงหมด